ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับพอกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับหลังจากการ ตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการ ลงคลิปวีดีโอใน YouTube นะครับ ซึ่งวิธีการเฮ็ดจังใด นะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะครับ อันนี้ยังกะมาเข้านะครับ มาเข้า ใน ตัว Power Director นะครับแล้วก็ เขาที่เขาเซฟไว้นะครับ เดี๋ยวจะ เขาให้เบิ่งเนาะ เขาเซฟไว้ อยู่ที่ การตัดต่อวิดีโอนี่นะครับเนาะ แล้วก็แก้ไขโครงการนะครับ โอเค นะครับ เราก็มาเบิ่งนะครับ จบสิ้นสุดนะครับ อยู่ที่7อยู่ที่7นาที นะครับเนาะ พอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้ว นะครับเฮากะมาทำการ คลิกที่รูปนะครับรูปนี้นะครับ รูปที่มีฟิล์มแล้วก็ลูกศรนะครับเฮาคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วผลิตวิดีโอนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็แบ่งปันนะครับ บ่ว่าสิบันทึกลงไปในการ์ด Facebook นะครับหรือแบ่งปันใน YouTube นะครับหรือแชร์ตามเอาฟุตต่างๆนะครับอันนี้เฮาสิเอาลงใน YouTube เฮากดนะครับแบ่งปันบน YouTube นะครับ ตอนนี้ผมจะเป็น HD นะครับ720นะครับถ้าเกิดว่าเฮาใส่รายเดือนนะครับเฮาก็สิได้ ใส่ร้อยนะครับ1080นะครับเนาะ1080 หรือว่า 4K นั่นแหละครับเนาะ เฮาก็ใส่ได้อันนี้ถึกล็อกอยู่นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ หลังจากกดถัดไปแล้วนะครับ เฮาก็กดตกลงนะครับ กดตกลงนะครับ ตัวนี้กำลังเตรียมนะครับ แล้วเราจะเห็นYouTube 2020 นะครับที่เป็นหน้าตาใหม่โฉมใหม่เลย นะครับหน้าตาใหม่โฉมใหม่เลย นะครับ กะสิบ่มีการตัดต่อใดๆนะครับก็คือ ปล่อยเลยปล่อยตามลิงก์เลยนะครับเนาะ กะสิใช้อันนี้กะสิใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิใช้เวลาพอสมควร ก็สามารถ แนะนำเข้ามาได้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับบ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่านะครับมี เรื่องราวดีๆนะครับก็มาบอกกล่าวกัน เนาะ เพื่อการพัฒนาฝีมือนะครับ สำหรับคน รู้กับคนบ่รู้นะครับเนาะ ก็เฮ็ดไป จากคนเริ่มต้นใหม่นะครับกับ คนเก่าที่ต้องการพัฒนาฝีมือนะครับก็หรือคนที่รู้กว่านะครับก็มาบอกมาแจ้งกันนะครับเนาะ ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีก50 52 53 55แล้ว ครับเดี๋ยวทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆ เดี๋ยวทำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ84 85แล้วครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือว่า อยากสมัคร YouTube นะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ว่าสิสมัครจั่งใดนะครับ ฟรีนะครับฟรี นะครับ YouTube นะครับฟรีนะครับสมัครฟรีนะครับ แล้วก็เรียนรู้ นะครับเรียนรู้ผู้ใดอยากได้ความรู้นะครับ ก็ แจ้งเข้ามานะครับ ผู้ใดอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็แจ้งเข้ามานะครับสอนให้ฟรีนะครับ สอนให้ฟรี เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ไปยัง YouTube นะครับ เสร็จแล้ว นะครับเฮาก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ วิธี เพาะ เดี๋ยวนะครับ เมล็ด ยางนา ครับ เดี๋ยวนะครับ อย่าง ละเอียดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กด ถัดไปนะครับ คำอธิบายนะครับคำอธิบาย นะครับ อันนี้เฮาสิลงหรือบ่ลงก็ได้นะครับ อันนี้ผม จะลงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะครับ อ๋อพอดีอัดวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ออกกันเลยนะครับ สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ไขก็ได้นะครับ สนใจ ติดต่อ ที่ เบอร์โทรนะครับ แก้ไขหน่อย 0909101990 ครับ หรือ ทางไลน์นะครับ ID Line ครับ ก็จะเป็น 0909101990 โอเคครับ เสร็จสิ้น นะครับ โอเค นะครับแล้วก็สามารถอัปโหลดลงได้เลยครับพี่น้องครับเราไปแก้ไขอยู่ในอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับอันนี้ลงใน ลงใส่มือถือในการลงนะครับ ปิดเกิดโอเคครับพี่น้องครับ แล้วก็อัปโหลดลงไปเลย นะครับ โอเค ในช่วงที่เขากำลังอัปโหลดนะครับเราก็ไปแก้ไขได้เลยนะครับโดย ออกไปมาที่ YT Studio นะครับ มาที่ YT Studio นะครับถ้ากลับหัวก็จังว่ากัน นะครับเข้ามาที่ เมื่อกี้แหละครับแก้ไขเนาะครับเนาะ วิธีเพาะนะครับเรากดคลิกเข้าไป แล้วก็กดแก้ไขนะครับ แล้วก็กดแก้ไข ครับเมื่อ เข้ามาใน YT Studio แล้วนะครับก็กดเข้ามาที่แก้ไขนะครับเฮาก็ ถ้าผู้ที่สร้างรายได้ยังบ่ได้นะครับก็บ่ต้องมันสิบ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเนาะ นั่นเฮาก็แก้ไขในรูปภาพนะครับ รูปภาพ เฮาสิเอาภาพใด นะครับเฮาสิเอาภาพใดเฮาก็ เบิ่งเอาพี่น้องครับ ที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับเฮาเลือกไว้นะครับเนาะ โอเค เฮาก็เลือกครับ เฮาเลือกรูปภาพนะครับ อันนี้เฮาก็มาแก้ไขด้วยกัน นะครับอันนี้เป็นหน้าตาใหม่นะครับของYouTube นะครับ หน้าตาใหม่เลย นะครับหน้าตาเก่าเขาจะยกเลิกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแท็กนะครับแท็กก็คือคำสำคัญนะครับ คำสำคัญ ผมจะเขียนว่าวิธี เพาะ เมล็ด นะครับ เพาะเมล็ด ยางนา โอเค เฮาสิ Enter ก็ได้นะครับหรือกด ตัวลูกศรลูกน้ำก็ได้นะ ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ วิธี เพาะ กล้า ยางนา ยางนา ครับ แล้วก็วิธี เพาะ กล้า ยางนา อย่าง ละเอียด โอเค นะครับ แล้วก็ วิธีเพาะ เมล็ด ยางนา อย่าง ละเอียดนะครับ โอเคคำสำคัญนี่เราใส่ หลายปานใดก็ได้ครับเนาะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลยครับ กดบันทึกเลย นะครับ ในโปรแกรม YT Studio นะครับก็จะเป็นการ เคลื่อนว่า ใส่งานรวมกันนะครับใส่งานรวมกัน นะครับ ในการเบิ่งข้อมูลต่างๆในYouTube ของเรานะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องรายได้ หรือข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลการ จำนวนคนเบิ่งจำนวนคนติดตามนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเสร็จแล้ว นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับมีข้อสงสัยใดก็จังมาเว้ากันครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ